อันอันนี้อันนี้อันนี้คือไผ่ถูกใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ไผ่ถูกใช่ไหมใช่นะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าอันสูงๆอันเดียวไผ่อันเนี้ยอันเนี้ยอ้อย
<chuckles> อันนี้เมื่อก่อนเราเรียกกันว่าอะไรนะ
<laughs> แต่ เรียกว่า เรียกว่าไผ่
<chuckles>
<laughs> ไผ่เอามาทำน้ำตาลได้ก็เหี้ยแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวลืมลืมเปลี่ยน
ไอ้เหี้ย
เลือดเหลือสาม
เฮ้ย
จากสิกตักอุ้ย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 
เฮ้ย
ฉลามกัดพี่เต้ยฉลามกัด
เดี๋ยวจะมีอ่ะไม่ใช่
พี่เต้ยมีคนปาหอกใส่
เฮ้ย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 
เพิ่มยังไงอ่ะ
ทำกระดาษด้วยนะ
อืม อ้อยอ้อย
ตอนตอนนั้นโคตรอายอ่ะ <chuckles>
มันคืออ้อย อ้อยอิงนะฮะ
ไม่ตอนนั้นไม่รู้จริงๆเลยนะ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆจริงๆภาษาอังกฤษมันก็เขียนว่า sugar cane อะ
ไม่รู้เห็นมันเหมือนมันเหมือนไผ่ดีก็เลยเรียกว่า
<laughs> แต่ แต่ก็ดันไปแปลว่าเป็นไผ่เออมันเหมือนไผ่ก็เลยเรียกว่าไผ่
อืม รูปร่างอะพี่มันเป็นกลมเขียวๆแล้วก็มีเส้นขาวๆอยู่รอบๆใช่ไหมล่ะ
อืม เน้นสังเกตใช่ไหมไม่เน้นอ่านเนี่ย
ใช่ไม่เน้นอ่านใครเน้นอ่านไร้สาระ คนเน้นอ่านอ่ะมีแต่คนตั้งใจเรียน
<laughs>
อ้าว
<chuckles>
มันทำพายฟักทองกินได้งั้นเราก็ จัดเลยสิครับ ปลูกเลยครับ
เพิ่มดิ
เออ ปลูกเพิ่มเลยบอกเลยเราจะกินพายฟักทองฟักทอง
ทอง
ฟักทอง
F U C K G O I G O L D ฟักโกลเด้นเนี่ยพี่
อืม <laughs> ใช่อ่ะทำกินดิ
แปลตรงๆไอ้ฟักทอง
อืม
พี่แม่งไม่จีเนียสเลย
โอ้โห
บูตินได้ยากเกินไปสำหรับพี่อะพี่
เฮ้ยทำไมบ้านไม่ใส่ทีวะเนี่ย สถาปัตย์เราได้แค่นี้จริงๆ <laughs> สถาปัตย์เรานี่ไม่ไหวเลย แล้วทำไม เดี๋ยวนะ <laughs> ข้างบนใบไม้ที่ลอยอยู่นี่มันมีต้นไม้อยู่เหรอบุญ อ๋อมีอยู่
ความรักบังตา
<laughs> ปืนรักโลก
อุ้ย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  พี่ซอมบี้น้ำซอมบี้น้ำเกิด
ไหน เออว่ะผีซอมบี้นาวนี่หว่าเราก็ลืมเลย
ข้างหลังผมเนี่ย
เราก็ใช้ขวานอยู่ไหน อยู่ไหน
หน้าแหละไปดิ
โอ้ย
ผมจะต่อดินเพิ่มนะทำบ้านนะ
อ๋อเออต่อดินเลยเดี๋ยวพี่อุ้ยเกิดสองตัววะน่ะ อ๋อไม่ใช่น้ำปลาหมึก
เห็นปลาหมึกเป็นผีแล้วเอาแล้วผู้ชายคนนี้ เบลอนอนไหมพี่นอนไหมนอนไหม
<laughs> มีเตียงไหมล่ะแล้วมันนอนเช้าไหมล่ะเนี่ย
อ่า
นอนก็ไม่เช้า เห็นนะมันย้อมขนแกะเป็นสีดำได้ไหมไม่ได้ มันย้อมได้เฉพาะแต่สีขาวเท่านั้นอ๋อ สีที่ย้อมมาแล้วไม่ได้
เต้ยแขกมาพี่เต้ยแขกมา
อืมลงแขกเลยเอาตีไอ้เหี้ยตีในน้ำเออ <laughs> ไอ้เหี้ยตีแรงนะเว้ย
ไม่แรงเหรอ
แรง หมายถึงเฮ้ย
ไอ้กูอะไรเราใช้หมัดอยู่มันไม่สเปซหรอก
หมายถึง อืม สไลด์
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
<laughs> โอ้โหน้องฆ่าผีด้วยมือเปล่าเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีดินเหนียวนี่นะ
พี่หา
เขาเรียกว่าอะไรอะอิฐ เป็นบล็อกอิฐนั่นไงคอปโอ้โห copper นะปืนดูดิ ทองแดงมันอะไรเงี้ยเห็นว่าโอ้โหไม่ยังเยอะ
ไอ้นี่คือ copper เหรอ
อืม
ทองแดงดิบด้วย
อืมแล้วเห็นด้วยว่าเห็นปะปกติเขามานี่เขาต้องเจอ iron แล้วเห็นปะเขาไม่เจอ
<laughs>
เห็นปะโอ้ย
ที่ขุดมันพัง
อ๋อแล้วแล้วเจอ iron ไหม
เจอ
เฮ้ย เสียงอ่อยเสียงอ่อยอ๋อ
โกหกอยู่
<laughs> เสียงแผ่วไงแสดงว่าไม่เจออืม
เอ้ยนะแม่
อืม ปืนใช่ไหมสีขาวใช่ไหม หรือว่าจะผสม
ไฮบริดพี่ทำไมไปไฮบริดผมทำพื้นเป็นพื้นลูกเต๋า
<laughs> ไฮบริดเลยอ่ะ
แล้ว ใช่แต่รอบข้างจะทำเป็นไม้ขาว
อ่า เอานี้ไป เดี๋ยวน่าจะเพิ่มอีกบล็อกหนึ่งน่าจะโอเค คือไม่โอเคเหรอช่างมันเถอะ มีใครมีกระดูกไหม เฮ้ยมันได้แตงโม ว้าว
โอ้ยพี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ยจะตายพี่เต้ยจะตายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันตีหลัง
เฮ้ย เฮ้ยถอยมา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 
ตีหลังมันตีหลังตีหลัง
โอ้ โหโอ้ โหทำอะไรน้อง นี่นักล่า monster ไม่เห็นเลือดเลยฮะ
โอ้โห
น้องหิวยังอะ
มีอาหารพี่ผมมีอาหารผมมีอาหารผมมีอาหาร
อ๋อแล้วไปอันนี้มีแอปเปิลอยู่ โอ้โหโตต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> ต้นไม้ขาวโตต่อหน้าต่อตาเลย นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น พี่ไปตัดไม้มาให้แล้วกัน ข้างบนน่าจะ น่าจะเป็นไม้ขาวเยอะที่สุด เอ้ยเอ้ยถ้าคิดแล้วไม่ออกครับปืนหิวไม่มีอาหารก็นี่นะไอ้ตบปลากินเนาะเดินมาตบปลาที่ไม่ต้องใช้เบ็ดอะ <laughs> เดินมาฟาดแม่งเลย
ตบไม่ใช่ตก
ฮะ
ตกตก
ก็นี่ตบเลยไง
ตบไง
ตบเลยตบเลย
อืม ไม่ตกอะตบเราจะเลี้ยงสัตว์ยังไงวะเนี่ยเฮียคิดมาก
ลากมา
โอ้ก็คงต้องลากมาจากฝั่งอะพี่ พี่คิดไม่ได้เลยเหรอพี่ พี่ขาดคุณสมบัติเป็นผู้นำแล้ว
โอ้โห เดี๋ยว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 อะไรนะ
<chuckles>
แปลกๆนะ
<chuckles>
นี่
<chuckles>
ตายละ
อืม ลูกเต๋า
เย่หลานเนาะเจอเย่หลานนะ
ช่วงนี้ Genshin ไม่ได้เข้าเลย ไม่ได้เข้ามาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย
อืม ไม่มีใครฟาร์มให้เหรอจ้างพี่ไหม
รู้สึก รู้สึกหมด passion ผมไม่จ้างหรอกพี่
วันละร้อย ฝนตกทั้งทีไม่เห็น monster เลยพวกนี้มันขี้ขลาด
แน่ พอมันไม่มาก็ไม่ ก็ไม่ชอบ พอมันมาก็ไม่ชอบ พอมันมาก็หวาดเสียวอีก กลัวตายอีก ตายอีก เป็นไง Game over
ไฮบริดเนาะโอเคจะได้ <laughs> ตัดไปสองต้นสองแบบ
เราไม่จำเป็นต้องเลือกแบบเดิมเสมอ
เอาจงเลยนะ
ฮะ
เจอลาพิษง่ายกว่าเจอเหล็กอะ
<chuckles> อย่างงั้นเลยเหรอ?
<laughs> ไอ้คือเจอลาพิษแล้วเหรอ
เจอลาพิษแล้วยังไม่เจอเหล็ก
ไอ้เหี้ยสรุปเหล็กก็หายากจริงเหรอเนี่ย
เขาลืมใส่เข้ามาปะวะ
เดี๋ยว
<laughs> ลืมใส่เหล็กมาเปล่า
เฮ้ย ผมว่าผมทำออกมาสำ ผมว่าเขาเอาสมบูรณ์เหมือนกันนะเนี่ย แบบตรงเป๊ะเลย
อืม
แม่ สมแล้วที่เป็นเด็กเก่าสถาปัตย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียนสถาปัตย์ในตอนไหนเราเพิ่งขึ้นมหาลัยไม่ใช่เหรอโอ้ยเย็ดเค
เด็ก
คือลูกเต๋าอ่ะ
เด็กเก่าสถาปัตย์ไง พี่ไม่เคยเหรอ?
อืมไม่เคย
เวลาสร้างอะไรเก่ง ๆ ก็ต้องชมตัวเองก่อนว่า กูอะเด็กเก่าสถาปัตย์เพื่อน เห็นยังพี่
เด็กเก่าถาปัตย์อ่ะอืม
อือฮึ แต่ว่ากู แต่ว่ากูไม่เคยเรียนเฉย ๆ แค่สถาปนาตัวเองขึ้นมา
ตืดตืดตืด
นี่ สวยเลย
ตืดตืดตืด
พี่เตอร์ขอผมขอฝากขุดหินเยอะ ๆ นะพี่เตอร์ได้เปล่า
ฮะ
ฝากขุดหินเยอะ ๆ ด้วยได้เปล่า ขุดหินน่ะ
ขุดหินเหรอในในคลังก็มีไม่ใช่เหรอในคลังผมก็มีนะ
เออ เยอะเปล่า?
อืม
โอ้ ได้อยู่นะ
แปลว่าไม่เยอะ อ้าว
ก็ก็ไม่เยอะหรอกพี่เพราะชุดหนึ่ง
อืม ดึงดึง ดึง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  เป็นปืนฉลามฉลาม
หืม
ฉลามฉลาม
ฉลามเหรอ
ฉลามฉลาม
ฉลามเหรอฉลามเหรอฉลาม
โอ้ยแย่สี่หลอดขวานไม้ไอ้สัส ขวานไม้สี่หลอดไอ้เหี้ย
ฉลามฉลาม
ขวานสับฉลามเลย ไอ้เหี้ยขวานไม้ยังสี่หลอดอะไอ้สัสหมด hardcore
<chuckles> ดาบเหล็กอะจะขนาดไหนอะ
เฮ้ยขวานมัน damage เยอะกว่าดาบ
เอ้ยใช่จะขวานเยอะกว่านี่หว่า
ขวานเยอะกว่า
อุ้ยอุพัง
โอ้โหไอ้เหี้ยขวานไม้ลดไปสี่แสดงว่า
ครับขวานมัน
damage เท่าไหร่วะ
เรามาลองขวานหินต่อดิพี่มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวานหิน damage เก้า
แล้วคอนหิน damage เก้าโอ้โห หนึ่งหนึ่งหนึ่งคือครึ่งหัวใจเออมันนับอย่างนี้นับหัวใจหนึ่งคือครึ่งหัวใจไม่ใช่ไม่ใช่ดวงหนึ่ง
รอบนี้จะไปหวันเลย
อืม
พี่ก็คิดดิอะไรเก้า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 
<laughs>
damage พี่เก้า damage อะ ครึ่งหัวใจใช่ปะ
อืม
พี่ก็นับเล่นอะ
นี่ไงในนี้หินเต็มเลย
ก็ สี่หลอดเกือบห้าหลอดอะพี่
อืม เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้ว
โอเคถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
จะพูดเป็นอะไร ทำไมชะงัก
<laughs> ไม่มีอะไร <laughs> นึกมุกอยู่ <laughs> นึกไม่ออกเลยพูดง่ายๆไป เอา
นี่พี่เต้ยดูสวยว่าหมากรุกสวยว่า
เฮ้ย
เอาพี่เต้ยเราเราเป็นตัวหมากพี่เต้ยเราเป็นตัวหมากพี่เต้ยเราเป็นตัวหมากมาพี่เต้ยมา
สวยมากเลย เออเอาทำอะไร
เดินหน้า
เดินหลัง
เดินหน้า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 เข้าฮอต
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่มีฝั่งศัตรูอืด
เข้าฮอตแล้วเดินหลังกิน
กิน
<chuckles>
<laughs> เล่นอะไรเนี่ยเฮีย <laughs> หนักแล้วเราอะ
Cause baby tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again.
Bring it. Gather your stuff. Yeah, let's take back the world.
Yeah, baby tonight,
<laughs>
grab your sword, armor, and gold.
It's on.
Take your revenge. Oh. So fight, fight like it's the last, last night of your life. Life, show them.